น้ำท่วม แล้วน้ำท่วมที่เกิดขึ้นเนี่ย ค่อนข้างสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเสียหายต่อชีวิตนะครับเพราะว่า เหตุน้ำท่วมที่มาจากฝนตกหนักเนี่ยซึ่งทำให้เกิดดินถล่มด้วยนะครับมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้มากกว่า สี่สิบ คนทั่วประเทศแล้วโดยอุทกภัยที่เกาหลีใต้ครั้งนี้นับเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของประเทศเกาหลีใต้หลังจากที่เคยเกิดน้ำท่วมใหญ่ในกรุงโซลจำกันได้ใช่ไหมครับ เมื่อปีที่แล้วเกิดน้ำท่วมใหญ่ในกรุงโซล จนทำให้มีผู้เสียชีวิตเกือบสิบคนจนเกิดเป็นประเด็นถกเถียงขึ้นมาเพราะว่าผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์นั้นเป็นครอบครัวที่อาศัยอยู่ในห้องพักกึ่งใต้ดินหรือที่เรียกว่าพันจีอา ซึ่งเป็น เรื่องที่ปรากฏในภาพยนตร์อยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นคำถามที่ตามมาถึงเรื่องของความเหลื่อมล้ำในสังคมแล้วก็อันตรายจากการอยู่อาศัยในห้องพักกึ่งใต้ดินจนทางการกรุงโซลต้องยุติให้อนุญาตก่อสร้างห้องพักประเภทนี้ในเวลาต่อมา แต่ว่าเหตุที่เกิดขึ้นล่าสุดเนี่ย ก็อาจจะพอบอกได้นะครับว่าเป็นโศกนาฏกรรมที่ซ้ำรอยเหตุการณ์เดิมหรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาเกิดเหตุเขื่อนกั้นแม่น้ำมิโฮในจังหวัดชุงชองเหนือทางภาคกลางของประเทศพังเสียหายทำให้น้ำเอ่อทะลักแม่น้ำไหลท่วมอุโมงค์ทางลอดใต้ดินครับ อุโมงค์ที่ว่าในตอนนั้นเนี่ยมีรถถูกน้ำท่วมติดอยู่ในอุโมงค์มากกว่าสิบคันไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์แล้วก็รถโดยสารนะครับอุโมงค์ใต้ดินที่ถูกน้ำท่วมมีความยาวหกร้อยแปดสิบห้าเมตรครับเจ้าหน้าที่ต้องระดมสูบน้ำออกจากอุโมงค์อย่างเร่งด่วนแต่ก็พบว่ามีคนขับรถ แล้วก็มีผู้โดยสารที่หนีไม่ทันนะครับเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้จมน้ำอยู่ใต้อุโมงค์อย่างน้อยสิบสามคน แล้วก็ยังไม่แน่ชัดด้วยนะครับว่าจะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นหรือไม่โดยในตอนนี้ยังคงอยู่ระหว่างปฏิบัติการกู้ภัย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เกิดคำถามตามมานะครับ ถึงประสิทธิภาพในการตอบสนองต่อภัยพิบัติ ของรัฐบาลเกาหลีใต้เพราะว่าก่อนที่จะมีโศกนาฏกรรมน้ำท่วมอุโมงค์ก็มีคำเตือนมาจากสำนักงานควบคุมระดับน้ำในแม่น้ำให้เฝ้าระ เฝ้าระวังระดับน้ำว่าอาจจะมีระดับที่อันตรายหรือไม่แล้วก็เสนอให้ปิดอุโมงค์ทางลอดใต้ดินที่เกิดเหตุไปแล้วด้วยนะครับ นอกจากที่จังหวัดชุงชองเหนือแล้วยังมีหลายพื้นที่ครับที่เกิดเหตุน้ำท่วมแล้วก็ดินถล่มในเกาหลีใต้ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา จังหวัดที่ได้รับผลกระทบรุนแรงที่สุดคือจังหวัดคยองซังเหนือทางภาคตะวันออกของเกาหลีใต้ เกิดเหตุน้ำป่าไหลหลากดินถล่มทับบ้านเรือนหลายหลังมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ขณะที่ทางการเกาหลีใต้ออกมาเปิดเผยนะครับว่ามีพื้นที่เกษตรได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ไร่อาคารบ้านเรือนทรัพย์สินของภาครัฐเอกชนเสียหายจำนวนมากต้องอพยพประชาชนออกจากที่อยู่อาศัยแล้วนับหมื่นคน โดยประธานาธิบดียุนซอกยอนของเกาหลีใต้ตอนนี้ปฏิบัติภารกิจในต่างประเทศนี่นะครับได้เรียกประชุมฉุกเฉินสั่งการให้รัฐบาลระดมใช้ทรัพยากรที่อยู่ เพื่อลดการสูญเสียครับขณะเดียวกันก็มีคำเตือนมาจากสำนักงานอุตุนิยมวิทยาเกาหลีใต้ให้เฝ้าระวังสถานการณ์ต่อไปโดยคาดว่าหลายพื้นที่ จะยังมีฝนตกหนักต่อเนื่องไปจนถึงวันพุธหน้า ความน่าเศร้าของโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้ ก็คือสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโซลได้ออกมาเปิดเผยเมื่อวานนี้นะครับ ว่าพบหญิงไทยเสียชีวิตที่จังหวัดคยองซังเหนือจำนวนหนึ่งรายด้วยกัน แล้วก็ยังมีการแจ้งเตือนคนไทยในเกาหลีใต้ให้ระมัดระวังจากเหตุการณ์ดินถล่มน้ำท่วมฉับพลันในหลายพื้นที่ที่อาจเกิด มากขึ้น ในระยะนี้ด้วย นอกจากที่เกาหลีใต้แล้วหลายคนก็จับตาไปที่พายุตาลิมครับ พายุตาลิมเนี่ยเป็นพายุที่เราอาจมองได้ว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยด้วยนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะมองไปถึงมุมนั้นเนี่ย พายุลูกนี้กำลังส่งผลกระทบต่อประเทศจีนครับ โดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาจีนระบุเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะครับ ว่าพายุไต้ฝุ่นตาลิมอยู่ห่างจากเมืองจ้านเจียงมณฑลกวางตุ้งทางตะวันออกเฉียงใต้ของจีนประมาณเจ็ด สามร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุตาลิมเนี่ยตาลิมเนี่ยนะครับเป็นพายุที่เป็นไต้ฝุ่นลำดับที่สี่ในปี สองพันยี่สิบสาม แต่ว่าเป็นพายุที่พัดขึ้นฝั่งจีนเป็นลูกแรกของปีนี้ คาดว่าจะทำให้เกิดฝนตกในประเทศจีนครับ แล้วก็เป็นจังหวะ ที่พายุลูกนี้เข้ามาในช่วงที่ จีนกำลังเฝ้าระวังในช่วงที่อาจเกิดน้ำท่วมในประเทศได้นะครับ ซึ่งทางการจีนเนี่ยได้พูดถึงกรอบเวลาเฝ้าระวัง ว่าอาจจะเกิดน้ำท่วมในประเทศเนี่ยก็คือช่วงปลายเดือนกรกฎาคมถึงต้นเดือนสิงหาคม มีการคาดการณ์ไว้แล้วครับว่าช่วงนี้อาจจะเกิดสถานการณ์น้ำท่วมในบางพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงในประเทศจีน เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับจีนก็จับตาพายุตาลิมเป็นพิเศษ ขณะที่ประเทศไทยครับ กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนพายุตาลิม ล่าสุดเป็นฉบับที่สิบนะครับ โดยมีหลายจังหวัดที่ต้องเตรียมรับมือฝนถล่มในวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กรกฎาคมนี้ รวมถึงระวังเกิดน้ำท่วมฉับพลัน แล้วก็น้ำป่าไหลหลากด้วย โดยประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุโซนร้อนตาลิมฉบับที่สิบ ระบุว่าเมื่อเวลา สี่นาฬิกาของวันนี้ พายุโซนร้อนกำลังแรงตาลิมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบแปดจุดเก้า องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบสามจุดสี่ องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ค่อนทางตะวันตกเล็กน้อย ด้วยความเร็วประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำ และขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนในวันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ นี่ นี่เป็นภาพของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้เป็นภาพจากเว็บไซต์ windy dot com นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์รายงานสภาพอากาศทั่วโลกแบบเรียลไทม์ ก็จะได้เห็นลักษณะของพายุที่กำลังเคลื่อนขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามตอนบนที่คาดกันว่าน่าจะมีการเคลื่อนขึ้นฝั่งในช่วงเวลา สิบแปด ถึง สิบเก้า กรกฎาคมนี้ ตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าศูนย์กลางของพายุอยู่ใกล้ กับชายฝั่งในประเทศจีนแล้ว โดยกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศล่าสุดระบุแบบนี้นะครับว่าในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กรกฎาคมร่องมรสุมกำลังแรงจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ภาคกลางตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังแรงลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มรวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วย โดยก่อนหน้านี้คุณชวลิตจันทรรัตน์กรรมการบริษัททีมกรุ๊ปและผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำประเมินแบบนี้นะครับว่าพายุลูกนี้ก็คือตาลิมเนี่ยจะเริ่มส่งผลกระทบถึงไทยตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมโดยเฉพาะในจังหวัดพื้นที่ภาคตะวันตกของไทยจะดึงความชื้นมาจากอันดามันก็จะเริ่มมีฝนตกบ้าง นอกจากภาคตะวันตกเนี่ยก็จะมีภาคใต้แล้วก็ภาคตะวันออกนะครับส่วนกรุงเทพและปริมณฑลนั้นมีการคาดการณ์แนวโน้มฝนว่าฝนน่าจะตกมากขึ้นแต่ว่าอาจจะไม่มากเท่าภาคอื่นๆที่ระบุมาข้างต้น ส่วนความหวังว่าพายุลูกนี้จะบรรเทาสถานการณ์ภัยแล้งที่มีการคาดการณ์ว่าปีนี้ไทยจะเผชิญภัยแล้งที่ค่อนข้างรุนแรงเนี่ยนะครับว่าจะช่วยบรรเทาสถานการณ์หรือไม่ กรรมการบริษัททีมกรุ๊ป แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำชี้ว่าปริมาณน้ำฝนจากพายุลูกนี้อาจไม่ได้เติมน้ำในอ่างขนาดนั้นอาจจะต้องไปหวังเอาพายุตัวที่จะตามมาคือในช่วงหลังวันที่ ยี่สิบสี่ หรือว่า ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้หรือว่าอาจจะเกิดในช่วงปลายเดือนซึ่งถ้าพายุลูกต่อไปมีกำลังแรงจริงก็อาจจะช่วยให้มีกำลังมากที่จะมาเติมน้ำเข้าอ่างเก็บน้ำของไทยให้มากขึ้นได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เราต้องดูพายุ ในสองเปราะด้วยกันนะครับเปราะแรกก็คือเรื่องหลักก็คือพายุที่จะพัดถล่มไทยเนี่ยจะส่งผลกระทบ ในแง่ของอุทกภัยส่งผลกระทบในแง่ของความเสียหายเป็นภัยพิบัติจากพายุโดยตรงหรือไม่ แต่ว่าอีกเปราะหนึ่งที่เราต้องดูเหมือนกันนะครับเนื่องจากปีนี้มีความชัดเจนครับว่าสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศส่งผลให้ประเทศไทยเผชิญกับภาวะภัยแล้งที่น่าจะรุนแรง มากกว่าปีก่อนๆเนี่ย การเข้ามาของพายุ จะมีส่วนช่วยบรรเทาสถานการณ์ภัยแล้ง ได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็ต้องจับตาไปนะครับแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญก็ประเมินแล้วว่าอย่างน้อยพายุลูกนี้ ก็คงจะไม่ช่วยบรรเทาเรื่องภัยแล้งขนาดนั้น คงไม่ได้มาช่วยเติมน้ำในอ่าง เพื่อให้มีน้ำใช้ในภาคการเกษตร รับมือกับภัยแล้งในปีนี้ได้มากขนาดนั้นนะครับ สำนักข่าว Today เพิ่มช่องทางรับชมรายการ Original Content คุณผู้ชมสามารถกดติดตามช่องใหม่ได้ที่ YouTube Today for Tomorrow ช่องรวมรายการ Original Content ที่จัดทำโดยสำนักข่าว Today
สำนักข่าว ทูเดย์ Make Tomorrow Today.